มาม่าอยากร้องเพลง รถไฟลอยฟ้า ได้ไหม
รถไฟบนฟ้าเปล่าครับ
ใช่ครับ
ไหนลองร้องให้ฟังแจ๊
จะบอกตาฉันดี walk away เดี๋ยวพาไปมิลกี้เวย์อีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์ลีเอแต่ลีได้รับดูเป็นประกายอยู่ในอาณาเขตที่จักรวาลมีถิ่นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ป้ายรอบป้ายกับเธอมีแค่เธอคนเดียวอยู่นั้นพอเรื่องบทเพลงแล้วนั่งคอเคลียร์ทำทางทิวทัศน์แทงแต่การไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมายแย่ บอกว่าความจริงแอนโหดร้ายเห็นความดาวดีกอดไว้เงื่อนงามไปเถอะไปด้วยกันไหม ในโบกีออเดอร์เฟิร์สคาร์ถ้าไม่ดีเติมมาแล้วใครจะลองลาลาลา ลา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  ลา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  ไปด้วยกัน